สวัสดีครับ ผมนิวทรัคไทยแลนด์นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะเอานะครับสตราด้านะครับ คันนี้ก็เก่าอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ร้านพ่นกันสนิมนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่สนิมใต้ท้องนี่แดงมากเลยนะครับ ไปดูภาพได้เลยนะครับสนิมใต้ท้องถึงเวลานะครับที่จะบำรุงดูแลหน่อยนะครับเพราะเราต้องใช้กันไปอีกนานนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าร้านที่ผมจะไปวันนี้เป็นร้านของอะไรแล้วจะบริการดีแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยนะฮะตอนนี้กำลังขับอยู่นะครับ ร้านเขาอยู่ตรงวัดบางปลานะครับสมุทรสาครนะครับผมเขาก็จะมีปักหมุด GPS ไว้ให้นะฮะก็มาตามหมุด GPS ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่นะครับขึ้นสะพานนะฮะ ด้านขวานี่น่าจะเป็นวัดบางปลานะฮะ นี่ครับวัดบางปลา นะฮะถึงวัดบางปลาแล้วนะฮะเราก็ตรงไปหน่อยหนึ่งนะครับร้านเขาอยู่ตรงซ้ายมือนะฮะ เลยวัดบางปลาไปประมาณ700 เมตรได้นะครับผม
200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ครับมาตาม GPS ได้เลยนะครับผม นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
น่าจะเลยรถพ่วงคันนี้ไปนะครับก็ถึงร้าน นี่นะครับป้ายข้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ พ่นกันสนิม Rush Coating นะครับ ร้านเขาอยู่ด้านในนะครับผม นี่เราก็จะมีฟอกเกียร์และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม นี่ร้านเขาก็ใหญ่อยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราตรงไปเลยนะครับ หาที่จอดก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับ
ช่างเจี๊ยบ
ช่างเจี๊ยบนะฮะ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร
ที่นี่ก็ศูนย์พ่นกันสนิมสาขาบางปลาสมุทรสาครนะคะ
ครับผม อืม
ให้บริการพ่นกันสนิม
ครับ
แล้วก็ให้บริการฟอกเกียร์แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ
อ๋อคือครบวงจรเลย
ใช่ใช่มาที่นี่คือทำได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพ่นกันสนิมแต่ไฮไลท์เลยคือที่นี่ก็คือพ่นกันสนิมนะ
ครับ ครับ คือเริ่มจากพ่นกันสนิมก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ที่นี่เป็นที่คือเป็นที่แรกที่นี่ที่เปิดให้บริการพ่นกันสนิมที่บางปลา
อ๋อแล้วก็ต่อมาด้วยฟอกเกียร์
ใช่ฟอกเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
flushing เครื่องยนต์ flushing เกียร์
อืมครับผม
นะบริการตรวจเช็คช่วงล่างทำทุกอย่างฟรีนะ
อืม ครับผมตอนนี้นะครับผมก็เอารถมาทำนะครับเป็นสตราด้านะฮะคันนี้ก็น่าจะ หนักอยู่เนาะ
ใช่คันนี้หนักพอสมควรเพราะว่าสนิมช่วงล่างเยอะมากเมื่อรถลูกค้ามาถึงที่ร้านใช่ไหม
ครับ
ขั้นตอนแรกเราจะนำขึ้นล้างทำความสะอาด
ล้างก่อน
ด้วยน้ำยาสลายคราบสนิมก่อนพ่นทุกคันเราจะแช่น้ำยาทิ้งไว้5นาที
ครับ ครับ
นะเพื่อสลายคราบสนิมช่วงล่างที่มันเกาะอยู่ก่อนแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้สะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะมาขึ้นลิฟต์
อืม ครับ
นะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป
อันนี้คือขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเลยเมื่อรถมาถึงที่ร้าน
ครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น
โซนพ่นกันสนิม
ต่อจากตรงล้างแล้วมาต่อตรงนี้
ต่อจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาขึ้นลิฟต์
อืม ตรงนี้เพื่อพ่นกันสนิมตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ที่นี่มีหลายช่องบริการคือมาไม่ต้องรอคิว
ครับ อ๋อ
ใช่ทั้งหมด 7 ช่องบริการ
1 2 3 4 5 แทบจะไม่ต้องรอคิวเลยเนาะอืม
ไม่ต้องรอคิวมาถึงก็คือนั่งรอแป๊บหนึ่ง
ครับได้เลยได้คิวแน่นอน
ใช่ได้คิวเลยห้องรับรองจะอยู่ทางด้านนู้น
ต้องลองอยู่ทางนู้น ตรงนี้ก็นั่งได้เหมือนกัน
นั่งได้หมดเลยห้องรับรองอยู่ทางด้านนู้นแล้วก็จะมีโซนแบบโอเพนเผื่อลูกค้าอยากนั่งแบบใช่อยากดูรถ
อ๋ออยากดูรถอะนะ ครับ
แล้วก็นั่งดูได้รอบๆใช่
ก็นั่งได้ตรงนี้ครับ ตรงข้างในก็จะเป็นด้านรับรองข้างในเนาะ
นู่นห้องรับรองจะอยู่ทางด้านนู้นฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนน้ำมันเครื่อง
อ๋อเพื่อเป็นถังน้ำมันเครื่องตรงนี้
ใช่มันจะมีเพิ่มเติมคือ flushing เครื่องยนต์ flushing เกียร์ซึ่งเป็นบริการเสริมที่ลูกค้าเริ่มให้ความสนใจ
อ๋อ flushing
ใช่
flushing คืออะไรบางคนอาจจะไม่รู้
ไม่รู้จัก
ใช่
มันจะเป็น
คือล้างไหมเหมือนล้างระบบ
ล้าง ทำความสะอาดระบบน้ำมันถังน้ำมันเครื่องก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่ซึ่งมันจะมีเครื่อง
อ๋อ
flushing ที่อยู่ตรงนู้น
อ๋อคือปกติมันจะล้างคือมันจะไม่ได้ล้างคือจะเปลี่ยนถ่ายออกไปแล้วก็เติมใหม่เข้าไปแต่ของเราคือล้างทั้งระบบเลยไล่ไปเลยใช่ไหมอืม
ต่อ ใช่ เติมน้ำมันใช่แต่ ใช่ใช่ใช่ โดยใช้เครื่องต่อแล้วก็มีน้ำมัน flushing
ครับ
เทลงไปใช่ล้างทำความสะอาดประมาณ15นาที
น้ำมันล้างด้วย อืม อืมแล้วค่อยเติมน้ำมันเครื่องต่อ
ใช่ ก็จะเป็นโซนทางด้านนี้
ครับ
ทั้งหมดมีประมาณ9ลิฟต์ฝั่งนู้นด้วย
สี่ช่อง อ๋อได้
มันจะแบ่งเป็น โซนถ่ายน้ำมันเครื่องข้างหลังจะรองรับลูกค้าที่มาล้างทำความสะอาดท่อร่วม ID
อื มครับ
มาล้างแอร์
ครับ
ทำทุกอย่างเลยที่นี่
ครับผมมีแอร์ด้วยล้างแอร์ด้วย
ใช่ ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้
ใช่ไหม
ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นี่ประมาณชั่วโมงนึงแต่ว่าไม่ต้องรื้อนะ
อืม อ๋อไม่ต้องรื้อรถไม่ช้ำด้วย
ใช้กล้อง ส่องเข้าไปล้างทำความสะอาดใช่ใช่ห้องรับรองจะอยู่ทางด้านนี้ใช่ใช่
ครับ มีห้องรับรองก็ได้ นี่แหละครับถ้ามาก็มาจะมีห้องรับรองให้เป็นแอร์ใช่ไหมเย็นๆเลยข้างใน
อันนี้เป็นห้องแอร์ รองรับลูกค้าได้เยอะมากมีขนมน้ำดื่มอะไรพร้อมหมดเลย
อืม
อันนี้เป็นห้องแอร์ใช่
นี่ด้านในก็จะมีนะฮะแอลกอฮอล์ให้ล้างมือด้วย อืม อันนี้ก็เป็นพวกโซนรับรองเนาะ
นี่ โซนขนมน้ำดื่มอะไรพวกนี้กาแฟขนม
อืม ครับนี่
ใช่ นี่
สบายเลยนะครับนี่รอไปเถอะกี่ชั่วโมงก็รอได้
ใช่มี
นะฮะ
ห้องแอร์เย็นๆให้ลูกค้านั่งรอ
นี่ สบายเลยนะครับ มีทีวี
ห้องน้ำก็มีสองฝั่งเลย
นะฮะมี Wi-Fi ฟรีให้ด้วยนะฮะ
Wi-Fi ฟรีใช่มี Wi-Fi ฟรีทุกอย่าง
ครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะฮะผม
ใช่
โอเค อันนี้ใช่ไหมที่ว่า
ใช่อันนี้เดี๋ยวเขาจะฝัดเครื่อง
แคชชิ่ง อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่อันนี้จะเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาจะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเครื่องตัวนี้ต่ออันนี้ก็คือถ่ายก่อนถ่ายของเก่าออกมาก่อน
ครับ อืม
เหมือนลูกค้าตอนนี้เขาเริ่มให้ความสนใจกับการทำความสะอาดถังน้ำมันเครื่องก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่
อ๋อ ครับ
ใช่โดยเดี๋ยวจะใช้เครื่องตัวนี้ต่อเข้าไปทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวจะมีน้ำมัน flushing ของทวิตเตอร์เทลงไปทำความสะอาดอีกทีนึง
ครับก็จะมีน้ำมันเครื่องให้เลือกหลายเกรดเนาะตรงนี้
น้ำมันเครื่องก็มีเป็นสังเคราะห์แท้
อืม
เบนซินดีเซลมีหมดของรถเก๋งอะไรพวกนี้มีหมด
ครับ อันนี้โซนล้างแอร์นะฮะ
ใช่อันนี้คือเป็นโซนล้างแอร์ ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้
อืม
ในราคาเบาๆ690 บาท
อืม ล้างแอร์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
เนี่ยใช่ ใช่อันนี้เป็นโซนล้างแอร์ก็จะรองรับได้เยอะมาก
อืม ครับ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ทางนู้นแต่ส่วนใหญ่
ส่วนมากลูกค้าจะอยู่ทางนู้นส่วนทางมากทางนี้ลูกค้าจะมา
บริการเสริมมั้ง
บริการเสริมคือเหมือนมาล้างแอร์แล้วก็มาล้างท่อร่วมไอดีกันจะอยู่ทางฝั่งนี้หมดเลย
อ๋อ ครับ อืม
มายกคลัตช์มาเปลี่ยนพวกเบรกอะไรพวกนี้จะมาฝั่งนี้มาเจียจานอะไรพวกนี้ทำหมดเลยผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังจะรองรับลูกค้าได้เยอะมากคือลูกค้าไม่ต้องรอคิวนาน
อ๋อ ครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนลงน้ำยาแล้วเนาะพ่นน้ำยา
ใช่ ใช่อันนี้คือลงน้ำยา ที่เห็นขาวๆเนี่ยเป็นน้ำยาสลายคราบสนิม
อืม
ซึ่งใช้ล้างทำความสะอาด
คราบสนิมโดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่จะแรงพอสมควร
อืม
เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือมันจะกัดสนิม
อ๋อ
สีแดงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ5 นาที
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึง
โอเคตอนนี้ก็พ่น
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
สีที่พ่นก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะดำเงา
อืมครับ ดำเงาเลยนะครับนี่
ใช่
โอเค
ก็อย่าเพิ่งไปล้างช่วงล่างเลย 2 อาทิตย์
อ๋อ ให้มันแห้งก่อนเนาะ
ให้มันแห้ง
ครับ
เซ็ตตัวก่อนแต่ว่าลุยน้ำโดนฝนได้ปกติเลย
อือฮึ อ๋อครับผมเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบฝากร้านแล้วก็ราคาโปรโมชั่นอะไร
ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,500 บาท
ครับ
ทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นเลยนะตอนนี้
เก๋งกระบะ SUV 4 ประตู Fortuner ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ป้ายแดงพ่นได้หมดเหมือนคันนี้
อ๋อ 1,500 หมดเลยตอนนี้ครับ
ใช่ ราคานี้รวมขัดสนิมให้ด้วย
อืม
1,500 บาท
ครับ
ถอดล้อพ่นดุมให้ฟรี
อืม
ช่วงล่างเนี่ยจะถูกพ่นทั้งหมดเลยยกเว้นตัวท่อ
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะพ่นท่อด้วย
ขึ้นอยู่ความต้องการลูกค้าเนาะว่าคนไหน
ใช่ว่าอยากจะพ่นท่อด้วยหรือเปล่า
ครับ
สีที่พ่นมันก็ทนความร้อนได้สำหรับลูกค้าที่เป็นท่อเดิมท่อเหล็กแบบนี้เหมือนคันนี้
อ๋อ อันนี้ให้พ่นไปด้วยให้พ่นไปเลย
พ่นไปด้วยไหม พ่นได้
อา
มันจะช่วยป้องกันสนิมได้สำหรับลูกค้าที่เป็นท่อเดิมท่อเหล็กแล้วก็ท่อเลสด้วย
อืม ครับ ครับ อืม
นะคะฝากร้านพ่นกันสนิมสาขาบางปลาสมุทรสาคร
ครับ
นะแล้วก็ในเครือที่เป็นร้านเดียวกัน
ครับ ครับผม
มีสาขาแม่กลองสมุทรสงครามสาขาไซน้อย
ครับ
แล้วก็สาขาอ้อมใหญ่
อยุธยา ครับ
สาขาธนบุรีปากท่อ แล้วก็สาขาพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ครับ
เป็นร้านเดียวกันหมดเลย
คือเครือเดียวกันหมดเลยแค่สาขา
เครือเดียวกันหมดเลยเจ้าของคนเดียวกันนะคะทำเหมือนกันกับที่นี่เลย
ครับ อืม โอเคโอเควันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
นะ ขอบคุณมากค่ะ